มีใครเคยได้ยินคำว่างานคร่ำเงินคร่ำทองบ้าง พี่โอ๊คบอกว่างานคร่ำถือเป็นงานหัตถศิลป์ชั้นสูงที่แพร่หลายในแถบเอเชีย มักเจองานประเภทนี้ในแถบเปอร์เซีย อินเดียไทยและในญี่ปุ่นก็มีด้วยเช่นกัน โดยช่างฝีมือจะนำเส้นโลหะเงินหรือทองรีดเป็นเส้นบางๆ มาฝังให้เกิดลวดลายของเครื่องโลหะ โดยมากจะฝังในเหล็ก หลังจากนั้นช่างจะขัดเครื่องโลหะนั้นๆ ให้ขึ้นมันและปรับผิวให้เรียบเสมอกัน ออกมาเป็นงานคร่ำเงินคร่ำทองที่เราได้เห็นกัน พี่โอ๊คบอกว่าด้วยความคิดสร้างสรรค์ภูมิปัญญาความหายากและมูลค่าของวัสดุล้วนแล้วแต่ทำให้ปัจจุบันของเหล่านี้บางชิ้นมีมูลค่าแต่หลักล้านเลยทีเดียว พี่โอ๊คก็เพิ่งได้ของสะสมชิ้นใหม่ที่อายุร่วมกว่า สองร้อย ปี เป็นโกลนญี่ปุ่นสมัยเอโดะซึ่งมีความพิเศษที่เป็นงานคร่ำทอง พี่โอ๊คสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นของซามูไรชั้นสูงในสมัยก่อน ด้วยสภาพสมบูรณ์ของโกลนคู่นี้ทำให้เราได้เห็นถึงความวิจิตรงดงาม และเทคนิคการทำแบบคร่ำทองที่เป็นงานชั้นสูงของญี่ปุ่น ถือเป็นของสะสมอีกชิ้นที่พี่โอ๊คชื่นชอบ เพราะถ้าใครติดตามพี่โอ๊คเป็นประจำ จะเห็นได้ว่าพี่โอ๊คก็มีสะสมโกลนไว้อยู่หลายคู่ และเวลาไปร้านขายของเก่าก็ชอบไปดูโกลน พี่โอ๊คบอกว่าของสะสมเหล่านี้ถือเป็นของที่มีคุณค่าและมีเรื่องราวมากมาย และในบางทีก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปในตัว ยิ่งทำให้เกิดความสนุกพร้อมกับความเพลิดเพลิน เหมือนกับโกลนคร่ำทองคู่นี้ที่พี่โอ๊คยังไม่รู้ว่าสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่นี้ จะมีความหมายว่าอะไร เพื่อนๆคนไหนพอรู้มาคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับพี่โอ๊คได้ครับ